สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่ากินง่ายๆสไตล์นายโย่งนะครับ ผมจำได้ว่าเคยมีคนคอมเมนต์บอกมานะครับว่าอยากให้ผมกินข้าวผัดหมู ซึ่งพอดีผมก็อยากกินข้าวผัดหมูด้วยนะครับ ก็เลยไปซื้อมาอันนี้เป็นน้ำซุปนะครับ จากทางร้าน ราคาที่ผมซื้อมาก็ หกสิบบาทนะครับ พริกน้ำปลา ผสมเลยดีกว่าไม่เสียเวลาแล้ว อืมท่านผู้ชมคนไหนที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอแล้วบังเอิญบังเอิญหิวข้าวนะครับก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับอืม เวลาที่อัดวิดีโออยู่ณขณะนี้ก็ประมาณบ่ายสองโมงนะครับผม มันก็น่าแปลกใจน่าประหลาดใจหลายอย่างครับในช่วง หลายๆวันที่ผ่านมาครับ ก็มีเหตุการณ์บ้านเมืองเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายวุ่นวายไปหมดเนาะ แต่ที่นี่ช่องนี้ก็ ผมขอไม่วิจารณ์เหตุบ้านการเมืองอะไรมากมายนะครับ กินข้าว อืม เดี๋ยวผมไม่ดูข้าวนะครับ สักครู่สักครู่ขออนุญาตตักก่อน ประมาณนี้โอเค ข้าวของเรา ถ้าเพื่อนๆอยากจะเห็นก็เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ข้าวผัดครับผม ขาดไม่ได้เลย ขาดอะไรขาดไปครับ แต่ข้าวผัดหมูจะขาดมะนาว ไม่ได้เด็ดขาดครับ กินข้าวผัดหมูไม่ใส่มะนาวนี่ถือว่าไม่เข้าเครื่องครับ มา ขออนุญาตคลุกเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาละ เมนูง่ายๆนะครับที่ใครๆก็กินกันได้ กินเลยดีกว่านะครับ อืม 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 บางร้านนะครับ มันก็จะมีมะเขือเทศใส่ด้วย เพิ่มสีสัน แต่ร้านนี้อร่อย อืม
มึงอย่าทิ้งบ้านนะลูกนะ ทำที่ไม่โดนด่าดิกูบอก
อืม อืม กากหมูครับ ใส่น้ำซุปด้วย อืม อืมอร่อยอร่อยอร่อย อืม อยากกินมาหลายวันแล้วครับ วันก่อนสั่ง สั่งข้าวผัดได้ผัดกะเพรา อืม อืม ต้องมาขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่ ให้โอกาสช่องนี้ได้เติบโต เพราะผมก็ไม่นึกว่าช่องนี้จะจะเจริญเติบโตได้ ถึงแม้ว่าคนจะดูน้อยไปนิดนึงนะครับ อืม น้ำซุปใส่ <coughs> น้ำซุปถ้วยนี้ครับใส่กากหมูด้วย อืม เกลี้ยงทั้งข้าวทั้งน้ำซุปครับ อืม อร่อยครับ ก็โอเคครับผมมานั่งกินข้าวผัดแล้วนะครับเผื่อว่าใครที่เคยขอให้ผมกินข้าวผัดก็กินแล้วเนาะ อร่อยดี ห่อนี้ผมซื้อมาหกสิบบาทนะครับ อืม โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆ ผ่านมาเจอคลิปนี้ มีอะไรผิดพลาดยังไงก็ กราบขออภัยไว้นะครับถ้าชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ นะครับกดกระดิ่งให้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ ช่องนี้ชื่อช่องว่ากินง่ายๆสไตล์นายโย่งนายโย่งจะเอาอะไรมากินในคลิปต่อไปรอติดตามชมนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ